สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights 2 Server Global ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้อยู่กับการอัปเดต meta เกมประจำสัปดาห์อีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ ร้าน Elastic Shop นะ รับเติมเกม Seven Knights 2 นะครับ รวมถึงเติมเกมอื่นๆด้วยอย่างเกมใหม่อย่าง Summoner Crow เนี่ย ที่เพิ่งเปิดไปเนี่ย ก็สามารถแวะไปใช้บริการได้นะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook หรือว่า Line @Elastic Shop ได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของ Meta อัปเดตสัปดาห์นี้เนี่ย ก็ต้องเรียกได้ว่า เป็นการอัปเดต meta ที่เราไม่ได้พูดถึงตัวละครสักทีหนึ่งนะ นี่ก็ผ่านไปประมาณ 3 เดือนได้แล้วนะครับ กับการวนอยู่กับตัวละครหน้าตาเดิมๆ <laughs> นะ สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยนะ เช่นสัตว์เลี้ยงไอเทม อัญมณีนะครับที่เข้ามาหมุนเวียนเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าระบบอัญมณีหรือว่าอัญมณีใหม่ที่รีเมคเข้ามาในสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ มันทรงพลังแล้วก็มัน Impact มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมขอพาไปดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลยแล้วกันนะครับ ในสัปดาห์นี้นะ ขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะสำหรับในส่วนของ tier list ที่ผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ อันดับแรกเลยคือผมเอาเจ๊พันบกขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เจ๊พันบกเนี่ยนะครับ ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ย ส่วนตัวผมยังมองว่ามันเก่งอยู่ในเลเวลอาจจะประมาณ 0.5 นะฮะ แต่ว่าตอนนี้พอมันเริ่มมีการปรับตาบอดรินนะครับผม หูคริสนะครับเข้ามาทำให้เจ๊พันบกเนี่ยมันเป็นตัวละครมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใช้ตัวละครรินเนี่ยได้ดีนะครับ ดี กว่ารินเองด้วยซ้ำ เพราะว่าเนื่องจากว่ารินเองเนี่ยมันก็สถานะสูงอยู่แล้ว มันเลยอาจใส่หูคริสเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมากนักกับการแปะสถานะ เพราะว่ามันติดอยู่แล้วไงเดิมๆนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยที่สามารถใส่หูคริสได้เนี่ยมันสามารถดึงพลังของตัวละครรินออกมาได้ แล้วพอรินแปะตาบอดได้เนี่ยต่อให้เป็นเอเทพเจ้าก็เถอะ ถ้าติดตาบอดก็ไม่สามารถฆ่าคนได้เช่นเดียวกัน ทีนี้แล้วใครที่ใช้รินที่ไม่ใช่ริน สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ใช้ตัวละครรินที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงรินเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ต้องยกให้เป็นเจ๊พันบกเลยหนึ่งเลยคือเจ๊พันบกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีต้านสถานะเหมือนโคเซตนะครับมันจะคล้ายๆกันจุดเด่น2ตัวนี้คือมีต้านสถานะทั้งคู่ แต่ว่าในส่วนของเจ๊พันบกเนี่ยจะมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเวลาต้านสถานะเยอะกว่านิดหน่อย 2คือพอ buff หมดแล้วนะครับมันยังมี speed เจ๊พันบกยังมี speed buff speed ยังเป็น buff ที่ ค่อนข้างดีอยู่แล้วในเกมนะครับ ทุกคนก็รู้แล้ว speed เร็ว ตีเร็ว ฟันเร็ว skill เร็วนะครับ ทุกอย่างเร็วหมด เก็บเกจก็เร็วขึ้นด้วยนะครับ คือมันมีส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะฉะนั้นการที่มี speed ตลอดเกมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ส่วนโคเซตเนี่ยนะครับมี damage โคเซตจะ damage หนักกว่าเจพันบก เพราะว่ามี buff damage skill มี buff พลังโจมตี มีเจาะเกราะใช่ไหม แต่ว่าจะไม่มีในส่วนของ speed ทำให้จังหวะหรือว่าความเร็วต่างๆเนี่ยนะครับมันเสียเปรียบ ถ้าเทียบกับเจฮันบกแล้ว เจฮันบกมาเลยดึงความสามารถของรินเนี่ยนะครับออกมาได้เยอะกว่า เพราะว่ารินตีเร็วก็แปะตาบอดรัวได้ถูกไหมฮะ นอกจากนี้เนี่ยเจฮันบกเนี่ยมันมี speed ใช่ไหมพอมันมี speed เนี่ยนะครับมันสามารถแข่ง speed กับตัวอื่นได้ คืออย่างน้อยเนี่ยมันเจอรูมันก็ชนะ speed มันเจอรินเนี่ยนะครับถ้า buff รินหมดแล้วเจฮันบกก็มี speed เวลามันดัน late game เนี่ยมันดันเอสเทพได้ อ่ะมันอาจจะแพ้ speed สัตว์เอสก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยคือมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดในส่วนนี้ และด้วยความที่มันมีตั้งสถานะตอนแรกทำให้มันไม่ถูกล็อกขา หรือว่าหมายถึงช่วงตรงกลางเกมนะครับที่มันกด active ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่โดนล็อกขาแล้วมันเนี่ยสามารถไปล็อกขาเอเทพของอีกฝ่ายได้ หรือว่าล็อกตัวอื่นได้ แต่ว่าทีมเราไม่โดนล็อก มันเลยเป็นจุดเด่นที่ทำให้เจพันโบกตอนนี้เนี่ยสามารถ ใช้งานได้ดีกว่าตัวอื่น แล้วพอมันสามารถดันคนอื่นได้ แต่คนอื่นดันมันไม่ได้เนี่ย มันก็เลยสร้าง position ให้กับตัวละครรินของทีมเราได้ คือมันจะดันออกจากรินได้ แล้วรินเราก็จะยืนยิงฟรีจากมุมใดมุมหนึ่ง อะไรประมาณนี้ทำให้ position ของเจสันบกเนี่ยเมื่อเจอกับตัวอื่นแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี แน่นอนว่าตอนนี้นะครับมันมีในส่วนของอันนี้พูดตรงๆว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครมีของน้อยเนี่ย ผมว่าการเล่นตัวละครอย่างลู รินเอสเนี่ยหมิงวอลเดอร์ เจฟด้วนทุกตัวที่ไม่มี re-skill เนี่ยนะครับหรือว่ารวมถึงโคเซตด้วยก็ตามเนี่ยนะครับการที่เราไม่มี gem re-skill หรือไม่มี Active Reskill เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบหนักมาก กับการที่อีกฝ่ายเปิด buff ไร้พ่ายได้ประมาณ 10 วินาที แบบไม่โดน damage สักดอกเลยอะไรแบบนี้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย ตัวละครสัตว์เลี้ยงที่มี reskill เนี่ยดูจะค่อนข้าง มีผลเยอะนะครับ ค่อนข้างเก่งกว่าในตอนนี้ แต่ถามว่าสายที่ไม่มี reskill เล่นได้ไหม เล่นได้และเก่งมาก ถ้าคุณมี gem re-skill ถ้าเพลตันคุณมี gem re-skill เช่นสีม่วง หรือว่าสีแดงเป็นหลักเนี่ยนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถเปิดไร้พ่ายได้แบบ ต่อเนื่องนะครับ หลายครั้งมากๆ รวมถึงสัตว์ reskill เองก็สามารถใช้ gem re-skill ได้เช่นเดียวกัน มันก็เก่งขึ้นด้วย เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย gem re-skill กับสัตว์ reskill เนี่ยมันจะ active พร้อมๆกันทำให้ตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมากนัก แต่ว่าโดย ต้นเกมของสัตว์ที่ไม่มี reskill เนี่ยถ้าเกิดคุณมี gem re-skill เนี่ยมันจะช่วยยกระดับของทีมคุณได้ดีมากนะครับ อันนี้คนที่มีชีวิตรอดอยู่ใน top top บนๆตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ต้องมี gem ถ้าไม่มี gem เนี่ยถือว่ายากนะครับแต่ยากกว่าชาวบ้านเขาคือมันจะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ในส่วนของ ลูนะครับลูก็ยังเก่งอยู่นะครับยังถึกอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกไป คือลูเนี่ยมันพูดตรงๆก็คือระบบ patch เนี่ยมันไม่ได้เอื้อขนาดนั้นตัวละครก็ไม่มีตัวใหม่ ใช้ตัวเก่าเล่นกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ไอเทมมีเอื้อด้วยนะครับมีประดับหลบเข้ามามีอุปกรณ์ ปลุกพลังเทพเจ้าเข้ามาถ้าใครสามารถทำเซตพวกเซตป้องกันเซตบล็อกได้เนี่ยหรือว่าเซตต้านเจาะเกราะได้เนี่ยผมก็มองว่ามันถึกมากเลยนะสำหรับสายถึกนะครับแต่ว่าไอ้พวกเซตพวกนั้นน่ะ มันเป็นเซตที่ไม่ได้ใช้ใน PVE จะเห็นว่าผมไม่เคยแนะนำให้ทำเซตป้องกันหรือว่าบล็อกก่อนเพราะว่ามันใช้ได้แค่เฉพาะทีมถึกใน PVP เท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่จะมีของทำตรงนี้เนี่ยก็ต้องใจรักนิดหนึ่งนะครับ รู้ถึกจริงครับแต่ว่า มันก็อยู่ที่ของด้วยนะครับว่าคุณจะรับ damage ได้ถึงจุดไหนนะผมเองเนี่ยเจอรูใน top 200เนี่ยผมก็มีปัญหาเหมือนกันผมตีไม่ค่อยเข้านะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างบางคนก็ไม่เข้าเลยเจอใน top 50นี่คือผมสกิดแทบไม่เข้าเลย ยิ่งถ้าเป็นถึกแท้อย่างรูด้วนยืนหน้าอะไรเงี้ยคือแบบโอ้ GG อะครับถ้าเกิดเราไปล็อกรูด้วนน่ะ <laughs> ยืนตีตลอดไปนะก็อยู่ที่ของนะครับใช้ของเยอะโคเซตตอนนี้ก็ใช้ของเยอะนะครับเพราะว่าต้องใช้ gem reskill ช่วย หรือไม่ก็ gem หายตัวนะครับให้เคลมิสหรือ gem boost เกจให้เคลมิสเพื่อให้เคลมิสเนี่ยมันสามารถต่อ combo ได้นะครับชาร์จเกจเต็มเร็วขึ้นตอนนี้เคลมิสมีเซต cooldown เข้ามาทำให้เก็บเกจได้เร็วขึ้นนะถ้า มีในส่วนของหายตัวนะครับช่วยให้หนีจากคายได้ในช่วงต้นเกมเนี่ยหรือว่ามี boost เกจเพิ่มอีกสักเม็ดหนึ่งสีแดงเนี่ยนะครับมันก็จะเกจเต็มเร็วมากใช้ของค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ระบบอัญมณีส่งผลเยอะมากในการเล่นระดับสูงนะครับใครที่อยู่ใน rank ประมาณ200ขึ้นไปเนี่ย ถ้าอัญมณีน้อยหรือว่าไม่เหมาะสมกับทีมเนี่ย เสียเปรียบมากนะครับบอกตรงว่าเสียเปรียบมากๆเลยนะ รินนะครับรินก็ยังเป็นตัวที่ CC หนาเหมือนเดิมนะ แม้ว่ารินจะ drop ไปบางช่วงตอนที่ S เยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ S น้อยมากแล้วเพราะว่า S เนี่ยมันขึ้นมายืนใน top 50 ไม่ไหว มันเล่นมา damage แล้วมันจะแบบว่า RNG มากๆสำหรับตัว S นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครจะเล่น S เนี่ยลองเล่นมาถึกดูแล้วก็ ต้องไม่เล่น S หน้าละคือเล่น S หน้าเนี่ย position ดีไม่ได้หมายความว่าจะชนะเสมอไปแล้วตอนนี้คือยืนหน้าเนี่ย อาจจะชนะรินได้ถ้าเกิดรินของไม่แน่นแต่ว่าการยืนหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นภาระมากไปหน่อยกับเอเทพนะครับเอเทพเราอาจจะโดนลุมมากไป โดนทั้ง damage โดนทั้งสถานะต่างๆเยอะมากลองหลบหน่อยเอา S ไปหลังไปกลางหรือยืนหน้าแต่ว่าเอาตัวอื่นมารับแทนเป็นตัวแรกอะไรอย่างนี้นะอาจจะช่วยให้การเล่นของสัตว์ S ดีขึ้นส่วนสัตว์รินเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่ CC หนาอยู่แล้ว ถ้าเกิดแปะ CC ติดสักทีหนึ่งเนี่ยยังไงก็ยังได้เปรียบอยู่ นะแต่ว่ารินเนี่ยก็จะไปเสียเปรียบเจพันบกกับโคเซตในช่วงต้นเกมเพราะว่ามันแปะ CC ไม่ได้ โคเซตเนี่ย สู้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวโคเซตเนี่ยมันกด buff 0 วิแล้วมันหมดเร็วพอหมดปุ๊บเนี่ยคือตาบอดยับเลย ติดตาบอดติดนู่นติดนี่ไปเลยนะครับ ส่วนฮันบกเนี่ยจะยากหน่อย เพราะว่าฮันบกเนี่ยมันกดช้า มันเลย buff ตั้งสถานะอยู่นานมาก แล้วฮันบกเนี่ยมันมี speed ด้วย มันเลยทำ damage ทำ action ต่างๆเนี่ยเร็ว รินอาจจะรับไม่ไหวตอนนั้น แล้วมันสร้าง position ได้ปุ๊บมันก็บอดคืน เพราะว่าฮันบก มันจะเป็นตัวที่เล่นรินเหมือนกัน แต่ว่าโคเซตเนี่ยจะไม่ค่อยได้เล่นรินเท่าไหร่ ส่วนมากโคเซตจะเล่นเป็นเคลมิสแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ปรับกันนะ ส่วนเอสอย่างที่บอกไปเล่นยากแล้ว แล้วก็ในอาทิตย์นี้ไม่ติด top 50 แล้วนะครับสำหรับตัวเอสนะ ต่อมาครับผมมีปรับ tier 1นิดหน่อยนะ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมายหรอกนะครับ มีสลับนิดนึงคืออีวานอยู่ด้านหน้าสุดเหมือนเดิม แล้วก็ผมอัพหมิงขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้เคลมิสน้อยแล้ว เคลมิสเริ่มน้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยคือ gem reskill ถ้าทีมคุณมี gem reskill คุณไม่จำเป็นต้องเล่นเคลมิสครับ เนื่องจากว่าผมแต่ที่ผมลองดูนะ gem reskill สัตว์ reskill แล้วก็เคลมิสเนี่ยไอ้สามสิ่งเนี้ยถ้ามันอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะ active พร้อมๆกัน <laughs> มันทำงานพร้อมๆกันเลยช่วงแรกอะ่ะทำให้มันเกิดการแบบ reskill แบบซ้ำซ้อน หรือว่าอาจจะ คุณอาจจะได้ประโยชน์จากมันแค่แบบวิเดียวอะ่ะหรือ 2 วิอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบว่า control ยากใช้คำนี้แล้วกันมัน control ยากนะ มันก็เลยอาจจะ ใช้เคลมิสได้ไม่คุ้มแล้วในทีมที่มีสัตว์รีมี gem reskill ถ้าคุณมี gem reskill เนี่ยคุณไปเล่นทีมที่ไม่ต้องมี reskill ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องใส่เคลมิสก็ได้นะ มิงเองพอไม่มีเคลมิสก็สามารถไล่กดอีกฝ่ายได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปหมิงไม่มี reskill เพราะฉะนั้นคนจะเล่นหมิงก็อาจต้องใช้ gem เยอะหน่อย ไม่งั้นคุณไปสู้เจฟฮันบกไม่ได้ เพราะว่าเจฟฮันบกเนี่ยมี reskill หรือว่าเจออีวานเนี่ยก็จะสู้ยากนะครับ แต่ว่าข้อดีของหมิงก็คือ ถ้าไม่เจอเคลมิสคุณจะกดเกตเอเทพอีกฝ่ายได้ แล้วเอเทพอีกฝ่ายจะแปลงร่างได้น้อยมากนะครับ อันนี้ก็หมิงเริ่ม comeback นะสำหรับผมนะ ดีขึ้น วาลเดอร์จากที่ลองเล่นดูคือมันคล้ายๆโคเซตครับ gameplay มันคล้ายๆโคเซตเลย ต้องบอกว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากการที่มีอมตะแบบลบไม่ได้กลายเป็นมีชุบแทน ซึ่งดีคนละแบบ เพราะว่าชุบของวาลเดอร์เนี่ยมันก็เป็นชุบเหมือนประดับ 2 ชิ้นนะ อย่างคายอย่างเงี้ยก็จะประดับประหยัดได้ 2 ช่อง เพลตันก็ประหยัดได้ 2 ช่อง ก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ แต่ว่าในส่วนของการลด heal เนี่ยอาจจะวางผลยากหน่อย เพราะว่ามันมีจังหวะแบบไร้พงไร้พ่ายบ่อย แล้วก็ ลด heal เนี่ยจะมีผลกับพวก S60 ถ้าเกิดเป็น rank ที่ไม่ได้มี S60 เนี่ยก็ไม่ประโยชน์นะครับ นกอ้วนเป็นสัตว์ reskill ที่ผมมองว่าพอใช้ได้ แต่ว่าไม่ได้ดีเท่าตัวอื่นนะ เจฟนี่ผมอัพขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ให้คะแนนในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆนะ <laughs> ไม่ได้ให้คะแนนในส่วนของ arena เท่าไหร่นะครับ จริงๆใน arena ก็เก่งขึ้นแหละ เพราะว่ามันมีประดับหลบเข้ามาช่วยนะทำให้ทีมเจฟมันถึกขึ้น แต่ว่าทีมเจฟเนี่ยมันเสียเปรียบเอเทพ เพราะฉะนั้นแล้วในคอนเทนต์ที่ไม่มีเอเทพเนี่ยนะครับ ตัวเจฟเนี่ยมันจะ ได้เปรียบ ถ้าเกิดพูดตรงๆในส่วนของความถึกนะครับระหว่างลูเจฟด้วน เนี่ยนะฮะเจฟเป็นตัวที่ถึกที่สุด ในแง่ของความถึก แต่ว่าเจฟเนี่ยโดนเลือดไหลตายจากเอเทพ ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เจอเอเทพนะครับ เช่น tag team คุณอาจจะไม่เจอเอเทพ หรือกีวอลนะครับ คุณอาจจะเอาดาบ 2 ไปใช้เก็บศพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจฟเป็นตัวที่ใช้ได้ดี เพราะว่าถึกนะครับ มีลด crit damage มีเพิ่มป้องกันด้วยนะ ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของเจฟ ไม่ต้องใส่ชุบด้วยนะ ดีอยู่ด้วนก็เป็นตัวถึกทางเลือก ใน arena จะดูน่าเล่นกว่าเจฟนิดนึงเพราะว่ามี speed แต่ว่าถามว่ามันต่างกันเยอะไหมก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ ความเก่งก็ใกล้ๆกันนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ หนูผียังใช้ใน Guild Wars บ้างเล็กน้อย เคลมิสก็เหมือนกันเป็น choice ท้ายๆนะครับ ที่จะใช้เช่นอาจจะใช้เป็นดาบเดสอะไรอย่างนี้ ส่วนคริสก็น่าจะเป็น choice สุดท้ายจริงๆ ที่จะใช้ถ้าเกิดมีตัวอื่นก็คงจะไม่ได้ใช้คริสนะ ส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้คริสน่าจะดู drop สุดนะครับในการใช้งาน ถ้าเรามี 2-3 ตัวขึ้นไปนะ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาในอาทิตย์นี้นะ แวะเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับบ้านฮันบกนะครับ อันนี้ผม แอบแคปของนะครับของรินเป็นตัวอย่างคร่าวๆมาให้นะครับว่า รินเนี่ยมันใส่ของประมาณไหนนะlevel skill นะครับ3ชิ้น เอา passive นะครับมันจะได้ในส่วนของเวลาตาบอดนานขึ้น เซต Sky Tear อันนี้มีเพิ่มสถานะ ถ้าคุณมีคุณสามารถใส่ได้ ถ้าคุณเล่น Guild Wars คุณอาจจะเปลี่ยนเกราะตรงนี้เป็นคาตาทรอปได้ ถ้าเกิดเป็นคาตาทรอปปลุกพลังเทพเจ้านะ เพราะว่ามันสามารถทำ damage ทะลุพวกไรพ่ายได้นะครับ หูคริส ต้องมีอมตะ1อัน เป็นแบบนิรันดร์จะดีนะครับ ชุบ1อัน โอเคไหมส่วนอีก1อันฟรีครับ อันนี้อะไรก็ได้ ถ้าคุณอยากใส่ลดเกรดในทีมไม่มีลดเกรดเลยก็ใส่1อันก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณมีตัวใส่ลดเกรดแล้ว คุณอาจจะไปใส่ผู้ประดับเตะก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้เลือกใช้งานได้ตามความชอบได้เลยครับผม โอเค ต่อมาครับพูดถึง meta ในอาทิตย์นี้เนี่ยก็ต้องมีประเด็นสำคัญอันหนึ่งที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าอัญมณี ใหม่มันโกงนะครับ โดยเฉพาะอัญมณีหายตัวนะครับ ก็โกงเหมือนกัน reskill ผมพูดไปแล้ว ทีนี้มาดูหายตัวบ้าง อันนี้คือ gameplay นะครับในช่วง 3 วิแรก 4 วิแรกนะครับ ต้นเกมเลยแรก ๆ เลยนะครับ ไม่ใช่ต้นเกมสิ อันนี้น่าจะ cap มาช่วงกลางเกมนะครับ แต่ว่าที่ผมจะให้ดูก็คือว่า อันนี้ครับผม เห็นนี้ไหม หายตัวนะครับ หายตัวนะครับผม หายตัวนะครับ อันนี้คือ gem นะ อันนี้อาจจะเป็น skill ของคายที่ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือไม่ก็ gem แล้วก็เอเทพหายตัว จะเห็นว่ามีหายตัวทำงานพร้อมกัน 4 ตัว นะ อันนี้ cap มาจาก arena ระดับสูงนะครับ 50 เจอกับ top 10 นะ gem หายตัว 4 เม็ดในทีม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวละครที่มี buff สีเขียวนะครับ mechanic ในเกมตอนนี้เนี่ย เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยต่อให้มีเป้าหมายอยู่ในสนาม ถ้าเกิดอีกฝ่าย ยังมีชีวิตอยู่ก็คือยังไม่จบเกมอ่ะ รินเอยเพลตันเอยจะสามารถเปิดโล่ได้ หรือบางตัวเปิดได้บางตัวเปิดไม่ได้ บางตัวกลางปีกได้ บางตัวกด heal ได้ บางตัวกลางโล่ได้กลาง หายตัวได้อะไรได้ แต่ว่าในเกมปัจจุบัน ถ้า อีกฝ่ายพรางตัวหมด หายตัวหมดนะครับ คุณจะไม่สามารถกด skill สีเขียวได้ ผมใช้คำว่า skill buff แล้วกัน คุณจะไม่สามารถกด buff ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าคุณไปเจอผู้เล่นที่มี gem หายตัวสีม่วงหรือว่าสีแดงเยอะๆนะครับ พอเริ่มเกมมาเพลตันกระโดดไปหรือว่าเอเทพกระโดดไปปุ๊บเนี่ย อีกฝ่ายหายตัวพร้อมกัน4ตัวตั้งแต่2วิแรกปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเพลตันกระโดดไปแล้ว มันจะไม่สามารถกด skill ไร้พ่ายได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพลตันจะยืนอยู่เฉยๆ และแน่นอนพอคุณยืนอยู่เฉยๆคุณก็จะโดน damage แม้ว่ามันจะหายตัวแค่ประมาณ4วิก็ตาม ผมจำเวลาไม่ได้นะขออภัยนะครับ แค่ไม่นาน แต่มันก็นานพอที่จะทำให้เพลตันจากเลือดเต็มเนี่ยเหลือเลือดเหลือ1ได้ ถูกไหม อันนี้คือความ ต่างชั้นของอัญมณีกับคนที่มีเยอะและคนที่มีน้อยหรือไม่มีนะครับทำให้การเล่นเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงมากๆในตอนนี้นะ ก็หน้าตา gem นะครับ ก็คือหน้าตานี้นะครับผมหายตัวสีแดงสีม่วงน่าจะกำลังโหดนะ แล้วก็ gem รี skill สีแดงสีม่วงกำลังโหดครับสำหรับในส่วนของ meta ตอนนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ทีม top 50 กันบ้าง รอบนี้ผมเก็บสถิติสัตว์เลี้ยงมาให้ด้วยนะครับผม อันนี้คือ top 50 meta สัปดาห์นี้ สัตว์เลี้ยงนะครับโคเซต ยังเยอะสุดแต่น้อยแล้ว ถ้าเทียบกับ เจพันบกนะครับ เพราะว่าเจพันบกเนี่ยมาแล้ว นะเจพันบกตอนนี้ 18 ทีมนะครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนของโคเซตมาเป็นเจพันบกเนี่ย สิ่งที่จะเปลี่ยนตามเลยก็คือตัวละครเคลมิสกับรินนะครับ เพราะว่าบ้านโคเซตเนี่ย อย่างดูบ้านโคเซตเนี่ยมาปะโปะเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเคลมิส บ้านโคเซตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเคลมิสนะลองสุ่มๆดูมีโคเซตรินบ้าง มีโคเซตเคลมิสนะครับ มีรินนิดหน่อย มีรินอยู่บ้างนะมีรินด้วย มีคนเล่นรินด้วย แล้วก็จะมีเคลมิสนะ บ้านที่เป็นเคลมิสเนี่ยจะเป็นโคเซตเกือบหมดเลย ส่วนเจฮันบกเนี่ยจะมากับรินเป็นหลักนะครับมากับรินเลยแหละใช้คำว่ามากับรินดีกว่า นะทำให้รินเนี่ยมีสัดส่วนสูงกว่าเคลมิสมากแล้วตอนนี้ ลูกนะครับมี7ทีมคุณก็ลองดูจากตรงนี้แล้วกันนะมันจะมีทีมถึกแท้นะครับก็ถึกมากเหมือนกันแล้วก็จะมีทีมถึกแท้ถึกอันนี้ถึกเคลมิส อันนี้ถึกแรง ถึกแรงด้วยนะครับอันนี้ถึกเน้นถึกเลยคือคาม่า แล้วก็มันจะมีพวก speed speed Canvas B นะครับ speed ลู ถึกลูspeed ลูนะครับสามารถเลือกเล่นได้อันนี้อยู่ที่ของแล้วว่าคุณทำของเซตไหนมานะเราก็จะมีรินนะครับริน3คนจะมีของคุณ อ่านว่าอะไรนะเมคิวล่าเหรอ เมคิวล่าใช่ไหมมีซินเซสนะอันนี้จะเล่นเป็นโบ รินโบทีมรินผมยอมแพ้ว่ะ คือถ้าเกิดโบมันแปะอัมพาตได้ทีนึงคือแบบไม่เหมือนแพ้ไปแล้วอ่ะคือโหดมากเลยนะแล้วทีมเนี้ยมันมีตัวล็อกเกต2ตัวเว้ยคือเพลตันกับโบเว้ยท่านผู้ชมถ้าคุณติดล็อกเกตอ่ะแล้วแบบโหยาวอ่ะคือเก็บเกตไม่ได้เอเทไม่ก็ง่อยอ่ะนะส่วนของแบงค์จะเป็นในส่วนของแทโอนะครับแทโออย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่า ถ้าเล่นแทโอเป็นเซตลด cooldown ทองเนี่ยนะครับมันจะวน ulti ได้ค่อนข้างดีถ้าไม่โดนกดเกตนะสามารถลองใช้ได้แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับของคุณ Double A ก็จะเป็นโบเหมือนกันนะมี3สายนะครับของเรน อีวานนะครับผม ใครบอกสัตว์ reskill นะครับเล่นไม่ได้นะครับมีอีวานของคุณวินบีนะครับผมแล้วก็มีอีวานอีกท่านหนึ่งอยู่ไหนนะของคุณเบเลียสนะครับอีกคนหนึ่งจะเป็น บิวเดียวกันนะบิวเดียวกันนะครับจะเป็นในส่วนของเพลตันคายนะครับแล้วก็รินด้วยคือ มันเป็น reskill เหมือนเจฮันบกแหละ แต่ position มันอาจจะไม่ได้เทพซ่าเท่าเจฮันบกเพราะว่าเจฮันบกอย่างที่บอกไปมี speed มีต้านสถานะมันเลยทำ position ได้ดีกว่า ระหว่างเล่นนะแต่ว่าของอีวานเนี่ยมันจะยากกว่าตรงที่ว่ามันจะเป็นเกมตั้งรับตลอด เหมือนที่ผมเคยเล่นลิเชลให้ดูนะครับการเล่นลิเชลการเล่นอีวานเนี่ยมันจะเป็นเกมตั้งรับตลอดไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะครับคุณเจอรินก็โดนพุ่งก่อนเจอเอสโดนพุ่งก่อนเจอ เจนบกก็โดนพุ่งก่อนเจอโคเซตก็พุ่งไปโดนพุ่งกลับอยู่ดี ถ้าคุณพุ่งช้าคุณก็โดนพุ่งก่อนถ้าคุณพุ่งเร็วคุณก็โดนสวนกลับอยู่ดี <laughs> มีรูนะครับที่คุณอาจจะพุ่งก่อนได้ นอกนั้นจะเป็นเกมตั้งรับหมดสำหรับบ้านอีวานนะก็เล่นยากนิดนึงแต่ว่าเล่นได้นะครับผมน้องหมิงนะครับมีคุมอิงเล่น ก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิดไม่เจอเคลมิสเนี่ยหมิงคุมเกมได้ค่อนข้างดีแต่ก็อย่างที่บอกอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นหมิงเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้ gem reskill ค่อนข้างเยอะอย่างของคุมอิงเนี่ยมี gem reskill หลายเม็ดนะครับใช้คำว่าหลายเม็ดแล้วกันก็ทำให้เขาสามารถต่อไรพ่ายได้อย่างน้อยก็2ทีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตา top 50 ในสัปดาห์นี้ S ไม่อยู่แล้วนะครับ S ไต่ไม่ขึ้น จริงผมเล่น S สัปดาห์นี้นะอย่างวันเนี้ยผมเล่น S แต่ว่าผมไต่ไม่ทันมันห่างประมาณ เกือบ200แต้ม <laughs> มันห่างประมาณ100กว่าแต้มอะผมไต่จาก9โมงขึ้นมาไม่ทันนะครับก็เลยยอมไปแล้วกันนะแล้วก็เมื่อวานพอดีว่าไม่ได้ไต่ไว้คือเกมมันหลุดอะท่านผู้ชมไม่รู้ใครเป็นไหมนะตอนเนี้ยตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเพราะอีกเกมหนึ่ง มันเลยทำให้เกมอันนี้หลุดแต่พอดีผมไปเจออีกคนหนึ่งใน Discord เขาหลุดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เล่นเกมใหม่เหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นกับอะไรกันแน่ในเกมผมมีหลุดประมาณ 3-4 คนนะครับที่ถ้าเปิด2เกมหรือว่าเปิดกับเกมอื่นเนี่ยเกมมันจะเด้งไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรคือมันไม่ได้เป็นตลอดนะคืออยู่ดีๆบางทีมันก็หลุดอะ หลุดแบบเกมดับไปเลยอะครับอันนี้ก็เลยแบบผมก็เลยอารมณ์เสียเมื่อคืนก็เลยแบบไม่เล่นแล้วก็เลยมาเล่นตอนเช้าแต่ว่าไต่ไม่ทันก็เลยอ่ะโยนโยนโยนไปแล้วกันนะ อันนี้คือหน้าตาทีมทั้งหมดนะครับต่อมาในส่วนของ stat อย่างที่บอกไปเอเทเท่าเดิม50เพลตันลดลงนิดหนึ่งนะครับจาก48เหลือ47คายนะครับเพิ่มมาเป็น44นะเพิ่มมาเยอะอยู่เคลมิสลดลงเยอะมากครับตอนนี้เหลือ20แล้วแล้วก็มีรินเพิ่มขึ้นมาเป็น28นะครับสลับกันด้วนอลิสคาม่าเพิ่มขึ้น1ทีมนะครับโบลดลง1ทีมแล้วก็แทโอยัง1ทีมเหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือในส่วนของสถิติตัวละครทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับ ในอาทิตย์นี้เนี่ยผมไม่ได้แยกตัวอย่างทีมมาให้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นทีมหน้าตาเหมือนเดิมแหละแค่สลับตำแหน่งไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับก็ลองไปบิวดูแล้วกันนะผมอันนี้ผมแคปมาแค่2ทีมนะครับของที่1กับที่2ในสัปดาห์นี้นะ อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นคลิป meta update ในสัปดาห์นี้นะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไร <laughs> ก็สรรหาเรื่องคุยจนได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันเจอกันใหม่ อัปเดตสัปดาห์หน้านะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า